นี่ฝนมากับเครื่องสำอาง Laura Mercier ค่ะ ฝนไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของลอร่าในเว็บไซต์เขาก็คือดูจาก Facebook อะค่ะ แล้วไปลงทะเบียน เราก็จะได้รองพื้นฟรีมาเป็นตัวนี้เลย Laura Mercier Candleglow Soft Luminous Foundation วันนี้ฝนจะมาทำคลิปแต่งหน้า Everyday Look ชิคๆชิลๆกับเพื่อนๆค่ะ ตอนแรกแอบสารภาพก่อนเลยว่า ได้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บ ถ่ายคลิปเลยจ้ะ อันเนี้ยคือถ่ายเลย แล้วก็คิดว่า เอ้ย มันไม่แฟร์นี่ เราควรจะทดลองใช้ ก็คือไอคลิปที่ถ่ายไปก็ได้ทิ้งไปแล้ว ลบทิ้งไป แล้วก็อันนี้มาลองใช้จริงๆ ไม่มีกล่องแล้วจะดูว่า เห็นไหมมันมันเริ่มเริ่มลดลงไปแล้วก็หน้าสดๆ ไอตัวเนี้ยเป็นเขาจะให้ผิวสวยๆ glow ๆแต่ว่าจะให้ลุค sheer to medium นะคะ ลองเล่นแล้วทั้งแบบใช้พัฟทั้งเทคนิคการ cushion นี้ แล้วก็ผสมเนื้อรองพื้น แต่สำหรับลุคเนี้ยฝนว่าที่เหมาะสมที่สุดอะน่าจะเป็นใช้มือ มาลองใช้มือกันเลยกับ everyday look ของเขา นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเรามีเปื้อนอยู่แล้ว เพราะเราเราใช้ทุกวันเลยอะลองใช้มาหลายวันแล้ว บีบเนื้อรองพื้นออกมา คือในคลิปแรกนะ บีบอย่างเนี้ยนะ เนื้อรองพื้นไม่หก เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ เราแบบมาเปิดใช้เลย ต่อหน้าเพื่อนๆ อุ้ยแอบข้ามขั้นตอน ทิ้งรองพื้นไว้อย่างนี้นะคะ คอยดูนะ เขาจะไม่แห้ง เพราะว่ารู้สึกว่าเขามีความชุ่มชื่นที่ที่เขาเรียกอะไรอะที่รองพื้นด้วย เราข้ามขั้นตอนนี้ไปเราขอแซงคิว อันนี้เราต้องลง primer ก่อน ถ้าถามว่าไปชิคชิคชิวๆกับเพื่อนๆเนี่ย น่าจะไหลย้อยไม่ได้นะคะ เพราะต้องถ่ายรูปทั้งวัน อันนี้ฝนใช้ Foundation Primer Protect ก็คือจะผสม เอส พี เอฟ สามสิบ ยู วี เอ ยู วี บี และ พี เอ บวกบวกบวก เพื่อนจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ทดลอง อันนี้ได้มานานแล้วฝนไปซื้อแป้งมั้งหรืออะไรสักอย่างแล้ว ได้มาหลอดสองหลอดเป็นรุ่นเนี้ย ก็คือพี่พี่ บี เอ เขาน่ารักนะ ไม่รู้สิเราไม่ดุดัน บางบางไม่พูดดีกว่าคือ บางเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากแต่งตัวชิลๆไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้โดนดุกลับมา แล้วก็ไปชิลยังไงก็พี่เขาก็ต้อนรับขับสู้เราอย่างดีงาม อันนี้ลง primer ไปแล้ว primer ไม่ช่วยอะไรนะคะ จะช่วยเติมเต็มร่อง แล้วก็ดูดซับผลิตภัณฑ์ให้อยู่นานขึ้นเหมือนแบบ รู้สึกว่าใช้แล้วรองพื้นติดหน้าได้นานขึ้น อันนี้เรามาลองรองพื้น Candleglow ที่เรา บีบมาเมื่อสักครู่ของฝนใช้สีไอวอรี่นะคะ เป็นคนผิวขาว แต่ว่าก็ไม่ได้ขาวมากยังมีสีผิวแบบคล้ำๆผิดเพี้ยน แต่ แต่ใช้ได้ใช้รอด เพราะว่าใช้มาแล้ว ลองกันเลยดีกว่า กับนิ้วมือนะ จะลองข้างเดียวก่อน อุ้ย ตบเป็นปื้ดๆจริงๆอะรองพื้นไม่ว่าเราจะใช้อะไรนะ ความรู้สึกส่วนตัวฝนอะฝนว่าการ tap รองพื้นลงไปในผิวตบตบตบอย่างเงี้ย มันจะให้ finish ที่แบบ ไม่ค่อยเป็นคราบอะตบเสร็จแล้วเราก็ยังยังมามาเกลี่ยมันได้อะไรเงี้ยค่ะ เกลี่ยได้ง่ายๆ เพราะว่า การที่ถูถูไปกับหน้า คุณอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณอายุ ใช้เครื่องสำอางตั้งแต่มัธยม อายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้า หรือมัธยมปลาย โอเค หรือมหาลัยต้นๆ คุณก็รอด เพราะว่า <laughs> ริ้วรอยยังไม่มาเยือน แต่ว่าอย่างเราสาม ยังไม่สามยังไม่สามใกล้เลขสามแล้ว เราก็ต้องแบบ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงรู้สึกว่าพลาดกับการดูแลตัวเองอะ การดูแลตัวเองทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ เอ่อ makeup skincare สาวๆควรจะให้ความสนใจในทุกๆด้าน เพราะ หน้าเรานะ หน้าเดียวเปลี่ยนไม่ได้ อย่างน้อยๆ ฝนฝนมีอุบัติเหตุรถชน แขนหักมา ใส่เหล็กเลยจ้า ก็เห็นไหมมันก็มีเหล็กช่วย แต่ถ้าหน้าพังไว้เนี่ย หาหมอหมดเท่าไหร่คะ เห็นปะคะ มันมันจะแบบ glow glow ด้านนี้ไม่ได้ glow นะด้านนี้มัน ล้างหน้ามาเมื่อสักครู่แล้วแบบแดดร้อนมากหน้ามันเยิ้ม แต่อันนี้ Candleglow เขาก็จะให้ลุคแบบ finish ที่ sheer ค่ะ sheer to medium เนาะ อันนี้เอาจริงๆ บิวได้ไหม เขาก็บอกแล้วได้ถึง sheer to medium อ่ะ ก็ได้ได้ได้ประมาณนั้นฝนลองแล้ว แต่ว่า ติดหน้าทนนาน ถ่ายรูปสวยไหม สวยสิคะ นี่ ลองเราต้องตบไปเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาจะไม่ให้ปกปิด ถ้าอย่างสมมติว่าเพื่อนๆต้องการแบบ การปกปิดขั้นเทพ ไปหาคอนซีลเลอร์จ้า ถ้าต้องการ แบบ คือ Candleglow มันเป็นรองพื้นที่เบาอะค่ะ พอเขาเบาปุ๊บ เขาจะให้ลุค sheer to medium อย่างเงี้ย มันถูกแล้ว คุณจะหารองพื้นที่ ให้ลุคเบาๆ แล้ว เบามากๆ แต่ว่า ให้แบบ ปิดระดับสุด หนักหน้าไป มันมันมัน มันไม่เข้ากันอะมันก็ต้องมีความหนักบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยถึงจะปิดได้สุดแต่นี่มันเชียร์ เห็นปะคะลงสองข้างแล้ว ผิวดีอยู่ๆผิวก็ดีขึ้น โดยที่ทุกอย่างเป็นผิวจริงๆดูแบบ นี่แต่งหน้าหรือเปล่านี่จะไปไปแอบเพื่อนหรือเปล่าว่า ไม่ได้แต่งหน้ามาเปล่าค่ะ เพื่อนเราคงรู้หมดแล้วว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง จะมีรองพื้นเหลือที่มือ กดมาเกินแอบเสียดายไหม แอบเสียดายเก็บไว้ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งหยิบทิชชู่มาเช็ดมือ ฝนมี รองพื้นเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่รองพื้นสิ conceal เดี๋ยวขออนุญาตลงไปหาแป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสามหาย มาละ คือเอาเอาเอาไว้ที่ข้างล่าง อ่าอันนี้คือ Laura Mercier ค่ะ อ่าบอกทำไมก็คือ Laura Mercier ทุกตัวเกือบทุกตัว อันนี้เป็น Secret Secret Camouflage เป็นสี เอส ซี สี่สิบ เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ เห็นไหมใต้ตายังมีแบบโศกนาฏกรรมรักษาไม่หายไม่รู้จะทำยังไง ใช้ครีมก็แล้วอะไรก็แล้วเราเอา สีนี้สีขาวเราต้องการใต้ตาเนาะ ถูถูเขาขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างแห้งแล้วฝนผิวแห้ง ฝนค้นพบว่าการผสมอันนี้กับรองพื้นน้อยๆอะไรเงี้ยเห็นปะคะ จะทำให้ไม่แห้งแล้วก็ได้เขาเรียกอะไรได้ texture ที่แบบ พอดี เห็นปะคะ สีก็จะสว่างขึ้นมาเราต้องการให้ตาตา bright ขึ้นมา หนึ่งเบอร์สองเบอร์ก็แล้วแต่คุณจะผสมสีถ้ารองพื้นเหลือเยอะก็อาจจะแบบ นิดนึงนะ เห็นไหมแบบ ใต้ตาก็จะดู ดูสองข้างอีกข้างหนึ่งยังแบบ แต่มันจะออกโทนเหลืองนิดนึงนะ เพราะว่าเราผสมรองพื้นกับไอตัวนี้ไปแต่ไม่ต้องห่วงเราสามารถใช้ แป้งผสมรองพื้นที่เราจะตบตอนทีหลังอะ ให้มันดูแบบ เอ่อสมบูรณ์แบบได้ง่ายๆ เพราะว่ามันจะออกเหลืองมากเลยเพราะรองพื้นฝนก็เหลืองอยู่แล้วแล้วก็ ไอตัว Secret Camouflage มันก็เหลืองนิดนึง แต่ว่ามันก็ดูได้รับการพักผ่อน ดีงาม เรียบร้อยแล้วรองรองพื้นที่เหลือไม่ต้องโบกไปที่หน้านะคะ คือคือถ้าต้องการลุคแค่นี้ก็ไม่ต้องบิ้วเข้าไป คือจะให้ไปหนักหน้าทำไมอีกในเมื่อ ชีวิตแค่นี้คุณก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวอื่นตรงอื่นฝนไม่มีไม่มีรอยสิวไม่มีอะไรช่วงนี้ยังไม่ได้เป็นประจำเดือนก็ผ่านไปไม่ต้องใช้อันนี้แล้ว ต่อมา งานฝนจะไปที่งานตาเลยเพราะว่างานตาเป็นครีม จะข้ามไปที่ฝุ่นอันสุดท้ายเลย งานตาฝนใช้ คือทุกอย่างฝนแกะมาลองเล่นหมดละ ไอตัว conceal นั้นคือฝนเสียตังเองนะคะ ส่วนอันนี้แบรนด์ให้มากับรองพื้นด้วย เราต้องซื่อสัตย์กับเพื่อนๆสาวๆทั้งหลาย อะไรดีเราก็ว่าดีค่ะ หาชื่อไม่เจอ บ่นทำไมหาตรงนี้ก็ได้เป็น Laura Mercier Caviar Stick Eye Color อันนี้เขาให้มาเป็นสองสีเลย เล่นสองสีเลยจ้าในลุคเดียว เราจะไม่สนและไม่แคร์อะไร เป็นผู้หญิงชอบเยอะทำให้ดูเหมือนน้อย สองสีนี้สีหนึ่งจะชื่อ เอ่อ Sugar Frost เป็นสีออกขาวๆมุกๆค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งชื่อ Amethyst ก็ออกโทนม่วง วันนี้เรา เรามีโจทย์ว่าเราต้องการจะไปกับเพื่อนๆใช่ไหม เราก็ เอาลุคแบบ ใส่เข้าสู้ค่ะ เราไม่ใช่แต่งหน้าขั้นเทพ คือ everyday look ของแต่ละคนนะมันจะไม่แบบ ต่างกันมากเนื่องจาก เอ่อ ด้วย การทำงานด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิคือถ้า รุ่นคุณแม่ป้าอาจารย์คือคือ คือเราเราเราไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับคุณพี่นะคะ แต่ว่ารุ่นนั้นเขาก็จะสวยๆเรียบๆตามสไตล์ แบบ สไตล์สไตล์คุณแม่ป้าก็คือ คือบางที คนในครอบครัวเราก็มีคุณแม่ป้าอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบ ไม่เท่าไหร่แต่บางทีบางนางปากมาจัดเลยจ้าส่วนตัวแม่ฝนนี่ ทาปากอยู่ที่กรุงเทพเห็นยันเชียงใหม่อ่ะ คือ ไม่ต้อง ถามเลยว่าคนไหนแม่ เห็นปากแล้วอ๋อนั่นไงยืนอยู่ตรงนั้น เราก็เหมือนจะคัดเบ้าเล็กๆด้วยสีเข้มขึ้นนะคะเพราะเมื่อกี้เป็นสีออกมุกแล้วก็เอาแตะเข้าไปที่หางตาเล็กๆให้สีเขาเข้มขึ้นแล้วก็ แทบแทบให้สีมันกระจายเนาะ เพราะว่าฝนจะไม่ใช้ ไม่ใช้นี่นี่จะเห็นสีเขากระจายนิดนึง คือมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือฝนจะไม่ใช้ เอ่ออายแชโดว์ที่เป็น เป็นสีอุ้ย เลอะเลยเห็นปะ เช็ดเข้าไปเช็ดเข้าไปโอเค ทิชชู่มีไม่ต้องห่วง วันนี้ฝนจะตบด้วย ไอ้นี่เราจบเลยแป้ง เรียบร้อย เราก็จะได้ตาแบบอุ้ย อยู่ดีๆตาก็ลึก เป็นฝอเป็นฝรั่ง แต่เปล่าเลย หลายคนแอบเรียกฝนว่าอีหมวย ถ้าหนักหน่อยเรียกหนูว่าอีเจ๊ก เจ็บตรงไหนดูสิ มีชั้นตาคมขนาดนี้ เราไปที่งานเรียบร้อยแล้ว คือต่อมาฝนลงครีมทุกอย่างแล้วผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมใช่ไหมคะ ฝนจะมาต่อด้วยแป้ง แต่ว่าปกติเลยอะจะใช้ถ้าเป็น everyday look ที่ไม่ต้องออกไปไหนอยู่บ้านแล้วแบบไม่อยากหน้าป่วยออกไปตลาดอะไรเงี้ย ก็จะแป้งแป้งฝุ่น translucent ธรรมดาของลอร่านี่แหละ ตัวนี้ แต่วันนี้ฝนจะออกไปกับเพื่อนพลาดไม่ได้ค่ะ ฝนต้องใช้แป้งผสมรองพื้นนิดนึง อันนี้เสียเงินซื้อมาเองนะคะ เป็น Laura Mercier Foundation Powder ตัวนี้จะให้การกระจายแสงนิดนึงเขาเรียกว่าอะไร คุมมันผิวผสมถึงผิว มัน ใช้ดีฝนค่อนข้างผสมนิดนึงบางบางทีทีโซนก็มีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยใช้ตัวนี้ อ่ะ ใช้ไม่ใช้สารภาพบาป คือเหลือขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวคอยดูนะ ฝนพูดเยอะขนาดนี้ คลิปจะยาว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวฝนจะลองใช้แค่ครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะว่า จะเห็นความแตกต่างเยอะไหม จะปกปิดความเป็น Candleglow ไปเยอะแค่ไหน เอาจริงๆอ่ะ พอเราอยู่ไปสักพักประมาณแบบโดนแดดไปนิดนึงเราก็จะรู้สึกว่ามันจะ glow ขึ้นมาอีกอะค่ะ มันจะมีแบบเม็ดสีที่ฉ่ำๆ อันนี้คือ ลงแป้งแล้ว อันนี้คือยังไม่ลงแป้ง ส่วนตัวชอบฝั่งที่ยังไม่ลงแป้ง แต่ว่าถ้าอากาศสี่สิบกว่าขนาดนี้ไม่ลงแป้งก็ไหลเยิ้มไหลย้อย เป็นคุณชม้อย เปล่านะคะ มันพ้องเสียงกันเฉยๆ <laughs> หนูไม่รู้จักคุณชม้อย นี่ แล้วเราอย่าลืมที่ตาด้วยเพราะเราลงแบบเป็น eyeshadow stick ไว้ หมุนไปเลยเพราะยังมีผลิตภัณฑ์ติดอยู่ที่ที่นี่แน่นอน แทบแทบไปนิดนึง นี่เลย จบแป้งจบทุกอย่าง เห็นไหมคะ ตาเราก็จะมีนิดหน่อย โดยส่วนตัวฝนไม่เป็นคนแต่งหน้าจัดแบบ ไม่แต่งหน้าหนัก ไม่แต่งหน้าหนา แต่งหน้าเบามาก คือบางทีแต่งแต่งออกไปข้างนอก คนถามว่านี่แต่งแล้วเหรอ อ่า มาดัดขนตากันค่ะ ดัดขนตาพูดไม่ได้นะคะ ต้องการหายใจด้วย เดี๋ยวหนีบตาตัวเอง นี่เลย ดัดขนตาเสร็จปัดมาสคาร่านิดนึง เพื่อแบบให้ตาตาเด้งสักน้อย สักหน่อย จะบอกว่าช่วงเนี้ย ไม่สามารถแบบออกไปข้างนอกแล้ว อารมณ์ดีได้ เพราะเราเป็นศัตรูกับพี่แดดเหลือเกิน เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดอะไรเขานะ แต่เขาน่าจะเกลียดเราแหละ เขาส่องแสงมาที่เราเต็มๆ แต่งหน้าดีอย่าลืมดูแลผิวด้วยนะคะ กันแดดจำเป็นต่อสาวๆมาก คือจริงๆอ่ะ มันจะมีมุมที่ <laughs> ปัดมาสคาร่าแล้วหน้าแย่มาก ก็มีนะ แต่ว่าวันนี้ขอแบบเกรงๆหน้าสวยนิดนึง ไม่อยากออกสื่อแล้ว ปากแบบ เวอร์ๆ นี่ เห็นตากันชัดๆไหมคะ มันก็แบบ บางๆเบาๆ คือ คือมันหน้าร้อนจริงๆอ่ะ ทุกคนอาจจะแบบ เข้าใจในความร้อนเลย ส่วนคิ้ว บอกผ่านผลิตภัณฑ์ฝุ่นค่ะ ขอแบบ ปัดคิ้วแล้วออกจากบ้านได้เลย เรียบร้อยเห็นปะ คือ everyday look อ่ะ คุณไม่ต้อง จัด ไม่เอา ต้องบอกว่าคนละแบบ จะไม่ต้องไม่ได้ เราไม่ได้จัดเต็มแบบติดขนตาสามแผง ไม่ไม่เกิดมาไม่เคยติดขนตาสามแผง ไม่ใช่อะไรนะ ติดไม่เป็น เป็นแบบแผงเดียวก็ใช้เวลาประมาณแบบห้านาทีอะ เรียบร้อย คิ้วไม่เขียนเห็นปะคะ ปัดปัดมาสคาร่า คือถ้าพกอะไรไปต่างจังหวัดในปัดมาสคาร่าไอแบบ ไอสีดำของเราอะปัดปัดแค่ปลายๆเขาให้คิ้วดูเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แค่นั้นก็พอละ ต่อมาเรา ลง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  blush on เลยเนาะ คืออันเนี้ยตาเบามาก แล้วก็สามารถปัดวนเขาได้เลยว่าแบบ ตุ้งแช่อะไรเงี้ย เราไม่ต้องห่วงหรอก ออกไปชิคกับเพื่อนสาวคุณต้องถ่ายรูป แก้มกับปากคุณจะเบามาก ถ้าคุณไม่สนใจ เรียบร้อย อย่างสุดท้าย นี่จะพลาดไม่ได้นะคะ จบตายสนิทถ้าปาก ตาเบาขนาดนี้ แล้วปากคุณหายไป วันนี้เลยเรามาลองลิปสติก รุ่น Velvet เดี๋ยวนะ เขาให้มา ฝนชอบลืมของไว้ข้างล่างเนี่ย จะเป็น Laura Mercier อันนี้เป็นภาษาไทยนะ คือฝนเห็นตรงนี้พอดีเป็นภาษาไทย อ๋อ ตรงนี้ละ World Lover Lipstick Color สีที่ฝนได้มาเป็นสี ได้มานี่คือแบรนด์ให้มานะคะ เราพูดตรง เราไม่ไม่โกหก คนดูเพราะว่า เราก็เป็นคนดูมาก่อน มีสีแดงกับสีนี้ สีชมพู จะให้เพื่อนๆเห็นก่อนว่า ถ้าลุคกลางวันใสๆไปถ่ายรูป ทาลงไปเลยค่ะ ใช้คนเดียวไม่ให้ใครใช้หวง ตัวนี้เขาเป็นเนื้อซาตินนะคะ ให้ลุคแบบ เขาบอกว่าเป็นลุค matte ก็เอาจริงๆอ่ะ สีนี้สีเดียวพอเลย กินขาดถ่ายรูปออกมา จะถ่ายทำไมคือถ่ายวิดีโออยู่หรือเปล่า แล้วถ้าใครรู้สึกว่า ลุคแบบ ดูเรียบไปนิดนึง เอาสาวเกาหลีเข้ามาค่ะ อืม ไม่ชัดแต่ว่า โอเคละ ถ้าตอนเราทาเราทาลิปแบบเต็มปากขนาดนี้ใช่ป่ะคะ เรารู้สึกว่าเขาเบาไปหรือหรือเรารู้สึกว่าอยากให้เขาแนบชิดกับริมฝีปากเรามากขึ้น จะติดอยู่ที่ทิชชู่แล้วคุณก็จะได้ลิป matte ที่ติดปากอย่างนี้เลย เราแอบ โอเค เห็นมุมปากละ อันนี้ก็เป็น finish look จาก Laura Mercier ของฝนนะคะ อันนี้เป็น everyday look ถ้าใครเห็นก็คือ แก้มมาเต็มปากแย่งกันมาก แต่ตาคุณเบา ก็โอเค ถ้ารู้สึกว่าปากมันเข้มไปนิดนึง tap สีออกจากปาก อ่ะ สักครู่สักระยะ มันก็จะแบบ อันนี้คือเป็นปากจริงๆ กลายกลายเป็นปากจริงๆละ คุณได้ finish matte ที่คุณต้องการ เพราะว่าลิปตัวเนี้ยเขาผสม mango butter mango butter มันจะทำให้ปากยังดูชุ่มชื่นอยู่ทั้งที่เป็น matte แค่นี้เราก็ไปชิคกับเพื่อนสาวได้แบบสวย คือจะถ่ายรูปมุมไหน หน้าเด่นนะคะ เพราะว่ามีความ glow นี่คือฝนไม่ได้ใส่ไฮไลท์ไปในตัวเลยนะ ขนาดตบแป้งไปแล้วคุณยังเห็นความ glow ที่ใบหน้า แต่ว่าหน้าไม่มันนะคะ ไม่มันเลย จะลองซับให้ดูนิดนึง ไม่มีอะไรติดมาที่หน้าแม้แม้กระทั่งหยดเดียว อ่ะ อีกหนึ่งครั้ง เพราะฝนลองมาแล้ว ไม่มี เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าหน้า glow อย่างนี้ แต่ไม่มันนะคะ วันนี้ฝนกับลอร่าต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีแล้วคอยติดตามกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ